สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นะครับ FC ทุกๆท่านครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆไม่ได้มารีวิวรถไถนะครับ วันนี้แต่จะมา พูดคุยเรื่อง เหตุผลที่รถไถคูโบต้ารุ่น L3408 นะครับ ทำไมยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถไถอยู่นะครับ อาจจะเงินน้อย หรือว่าอาจจะใช้งานเล็กๆน้อยๆส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับ ก็รบกวนแชร์ พ่อ พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับ แชร์ คลิป ไปให้คนอื่นได้มีโอกาสรับชมนะครับ ก็ เหตุผลที่รถ L3408 นะครับ ยังเป็นที่นิยมอยู่แอดเองก็จะขอเล่า รวมๆไปนะครับ ได้คิดและวิเคราะห์หาเหตุและผลอยู่หาได้ มา 8 ข้อนะครับผม สิ่งที่น่าสนใจว่ารถ L3408 ที่อยู่ข้างหลังแอดนะครับ ยังเป็นที่น่าสนใจก็คือ ประการแรกนะครับ ข้อ 1 คือราคาที่จับต้องได้ครับ รถไถ L3408 ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ 100,000 บาทครับ จนถึง 200,000 200,000 นิดๆนะครับ ก็แล้วแต่ทาง พ่อค้าแม่ค้าที่จะขาย รถคันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นรถที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับ รถคันนี้ก็ยังน่าใช้งานอยู่ เนื่องจากเป็นรถที่ ราคาไม่สูงมากครับ ทุกคนสามารถซื้อได้ ถ้าเปรียบเทียบกับรถ เก่านอกนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นที่ราคา ขายกันอยู่ อันนี้ผมต้องถ้าเกิดพลาดพิงผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขายกันอยู่แบบแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย ผมว่ารถ L3408 คันนี้ ยังมีความเขาเรียกว่ายังมีความ น่าเล่นน่าใช้งาน เนื่องจากเป็นรถที่ รุ่นที่จดทะเบียนในประเทศไทยครับ ก็ยังมีทะเบียนสามารถเอาไปต่อยอดกับทางธกส.หรือว่าสถาบันการเงินได้ครับ ประการที่2นะครับ ก็คืออะไหล่ หาง่ายครับ อะไหล่หาง่ายและราคาอะไหล่ไม่แพงเลยแอดมินจะยกตัวอย่างนะครับ อย่าง ลูกสูบนะครับ อันนี้ลูกสูบของ L3408 DI นะฮะหรือว่าลูกสูบของ L36 นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ พร้อมกับ ชุดแหวนนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ รถคันหนึ่งใช้ มีอยู่3สูบนะครับ ก็ใช้ลูกสูบ3ลูกนะครับ ผมถือว่าราคาหลักร้อย อันนี้ จะร้อยเท่าไหร่ อันนี้แอดมินไม่ขอพูดถึงนะครับ เนื่องจากอาจจะกระทบกับร้านค้าเขาครับ ซึ่ง มันเป็นราคาที่เราสามารถซ่อมบำรุงดูแลรักษาได้นะครับ แต่ต้องหาร้านที่ไว้ใจนะครับ ประการที่3ก็คือว่าเป็นรถที่ผลิตในญี่ปุ่นครับ รถ L3408 นะครับ รุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้ายเลยก็คือรุ่น 34DI ผลิตในประเทศญี่ปุ่นครับ ถามว่ามีความน่าเชื่อถือไหมก็เทคโนโลยีของญี่ปุ่นครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เป็นรถที่น่าใช้เลยทีเดียวครับ ประการที่4คือราคาขายต่อไม่ตก แอดมินจะขอยกตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเกิดเราซื้อรถไถรุ่นใหม่มา1คันนะครับ แล้ว เราใช้งานไป2ปีครับ ชั่วโมงการทำงานเพิ่มขึ้น รถถ้าเกิดขายถูก ถ้าเกิดถูกขายทอดตลาด หรือว่าขายให้กับคนทั่วไปครับ ราคาจะลดลงปีละ 80,000 ถึงแสนกว่าบาทครับ แล้วแต่ยี่ห้อ ราคารถจะลดลงปีละ 80,000 ถึงแสนกว่าบาท แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็น สมมุติเราซื้อรถไถรุ่นใหม่มา1คัน ใช้งาน2ปี สมมติว่าซื้อมา 600,000 เพราะฉะนั้นราคาขายต่อก็จะอยู่ราวๆ 400,000 กว่าบาทถึง 500,000 ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราจะ คิดในใจแล้วเราจะขาดทุนประมาณแสนกว่าบาท แต่เราเป็นกำไรใช้ ในขณะที่เราซื้อรถไถรุ่นนี้ครับ รุ่น L3408 เราซื้อมาแสนกว่าบาท ถ้าเกิดเราเบื่อหรือเราอยากจะได้รุ่นใหม่ เราขายต่อ ราคามันก็ยังอยู่แสนกว่าบาทอยู่ครับ ราคามันจะไม่ลงจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้น margin หรือว่า กำไรได้ใช้ตัว L3408 จะคุ้มกว่านะครับ ข้อประการที่5นะครับ ก็คือ การดูแลรักษาง่ายครับ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนครับ เป็นระบบเกียร์ธรรมดาครับ ไม่ใช่เกียร์รุ่นใหม่ครับ ก็จะเป็นเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์กลางเกียร์เฟืองนะครับ การทำงานก็เหมือนกับรถไถพวกรุ่นโบราณนะครับ พวกฟอร์ดพวกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกียร์เรื่อง เครื่องยนต์ไม่ซับซ้อนเลยครับผมการดูแลรักษาง่ายมาก รถไถ รถแทรกเตอร์เขาออกแบบมาให้สมบุกสมบันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลมีอายุใช้งานถ้าเป็นพวกรถบรรทุกครับจะอยู่ประมาณ 2-3 ล้านกิโลเมตรนะครับถ้าเป็น รถไถรถแทรกเตอร์นะครับชั่วโมงงานก็ต้องมากกว่า 15,000 ถึง 30,000 ชั่วโมงงานนะครับถึงจะ overhaul เครื่องยนต์หนึ่งครั้งถ้าเกิดจะ overhaul เครื่องยนต์หนึ่งครั้งก็ใช้ ชิ้นส่วนพวกนี้ครับซึ่งไม่แพงเลย ประการที่ 6 ก็คือประการที่ 6 นะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ รถข้างหลังแอดมินครับมีอายุ 14 ปีแล้วครับ จะดูจากสภาพก็คือ ถือว่ายังน่าใช้อยู่ครับมันยังใช้งานได้ต่ออีกครับ ก็ เป็นเหตุผลที่น่าพิจารณาครับ ประการที่ 7 นะครับประการที่ 7 เป็นที่นิยมนะครับผมรถไถ L34 เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับราคาไม่ถึงแสนเลยนะครับราคาขายต่อมือสอง ตอนนี้ราคาของ L3408 ราคาสวยๆก็จะอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับ แล้วแต่ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขา ทำอะไรกับตัวรถอย่างเช่น overhaul เครื่องยนต์ หรือว่า เป็นรถเก่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งราคามันก็จะต่างกันครับ ประการที่ 8 ครับก็คือรถไถรุ่นนี้ครับเป็นรถไถขนาด L Ready เป็นรถไถขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจ ครัวเรือนนะครับธุรกิจขนาดเล็กอย่างเช่นเรามีที่สักประมาณ10ไร่แต่ไม่อยากจะจ้างคนเราก็สามารถซื้อรถไถรุ่นนี้ ไปทำงานไถนาตัดหญ้าดันเล็กๆน้อยๆสามารถทำได้นะครับรถไถรุ่นนี้ครับ ก็8ประการ8ข้อ8เหตุผลที่แอด ได้เล่าให้ฟังนะครับก็ อย่าเพิ่งเชื่อแอดนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อแอดตาม หลักกาลามสูตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทั้ง10ประการก็คือ เราอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าเราจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองครับแอดอาจจะมีมุมมองที่ ผิดไปก็ได้หรือว่าอาจจะ FC อาจจะมีมุมมองอื่นอันนี้ก็เราก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับ มีคนถามว่าตัวแอดเอง มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ พอมีความรู้เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ไหมตัวแอดเองนะครับไม่ได้ เรียนจบมา โดยตรงกับรถแทรกเตอร์นะครับไม่ได้จบโดยตรงครับตัวแอดเองจบวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแต่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์มาตั้งแต่เด็กนะครับก็คือสมัยก่อนเราอยากจะมี รถแทรกเตอร์ที่ใช้งาน ในครอบครัวนะครับก็ เราก็ มันเป็นความฝันของเด็กยุค 90 ทุกคนนะครับที่อยากจะมีรถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานครับก็ เก็บสะสมประสบการณ์มา 10 กว่าปีก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ญี่ปุ่น เก่าญี่ปุ่น หรือว่ารถแทรกเตอร์ในไทยนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสงสัย หรือว่ามีข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรตามเบอร์โทรได้เลยครับ ถ้าเกิดโทรไม่ติดก็แสดงว่าไม่ว่างหรือว่าอาจจะติดลูกค้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับ แต่มาพูดคุย มา ให้ข้อคิดสำหรับคนที่จะมองหารถแทรกเตอร์ ยังไงก็ขอให้ได้รถแทรกเตอร์ หรือว่าให้ใช้งานกันคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดี